สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ้าวดำครับพี่น้อง มาครับออกจากป่าหน่อไม้แล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะออกมาข้างทางแบบมึงดูน้ำนี่ค่ะอดใจบ่ไหวค่ะ ผักกาดหญ้าเถอะน้อง
ประกาศเนี่ย
ผักกาดหญ้าหรือว่าพี่น้องคนคอมเมนต์เข้ามาบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้น ผักเนี่ยก็เถอะผักปูย่าเห็นปะ
อืม
ที่ว่าเพิ่นอันคอมเมนต์เขาน่ะ นี่โอ้การนี้งาม อืมพี่น้องมาวันนี้มีถุงมืออยู่หรอกค่ะโอ้ยงามนี่กับซุปหน่อไม้ค่ะ ดูพี่น้อง อืม จับง่ายอยู่ดอกมือนี่มีถุงมือค่ะคุณน่ะเป็นสวนเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้อ่อนงาม
อันไหนหม้อมันก็เอานะเธอเนาะ ในหม้อมันก็เอาโอ้ยบ้านเขายังบ่ปง บ้านเขายังบ่ปงพี่น้อง อืมนะ นี่ งามแท้นี่ สวยเลย เออตายมาค่ะพี่น้องอดใจบ่ไหวเห็นผักกาดหญ้า บ้านเสริมเอิ้นผักกะยาเนาะค่ะ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาก็มีมีหลายพื้นที่เพิ่นเอิ้นผักกาดหญ้าแล้วก็ผักปูหญ้านะเธอเนาะคุณน่ะค่ะมึงดูค่ะ
สมัยเป็นห้องปักปูยาปะ
อืมเธอไทยพี่น้องมึงเนี่ย
นี่นะเป็นเงาเป็นเงาไปแล้วพุ่น
คุณน่ะเนาะถึงได้ยึดดอกมือนี่เพราะว่าจะเสริมใส่ถุงมือค่ะ เอาง่ายอยู่ ถ้าไม่ได้ใส่ถุงมือมานี่โอ้ยน้ำ น้ำเป็นน้ำ โอ้ยหอมนี่ ทั้งว่ามันมีเอกลักษณ์นะ เอกลักษณ์เป็นของเจ้าของรถเนี่ย เอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลย กันเนี่ย อืม อืมอืม อืมงามนี่นอนนี่หัวดิ ดู อุ้ย
เต็มเลยเนาะ
อืมข้างทางก็มีของกินแซ่บๆพี่น้อง มันเก็บหลายๆดูเก็บแต่เป็นมัดขายกะโอ้ ขายดีครับกันย่า สมสาต้นปีจังสิเพิ่นยังมาโป้งหลายพื้นที่ ในหลายพื้นที่เพราะเธอทายย้อนเสียงนี่น่ะเธอมาทางนี่ นี่ ใบสนิทกับไปหูดใส่อันซุปหน่อไม้หรือว่าจะเสริมน้ำมากกินกับ
ซอยเลย ซอยนะใส่
ซอยได้อยู่ยอดอ่อนยอดแก่จะซอยจะไปจะไปซอยหนามใส่ล่ะ อืม โอ้ สอนนี่ นี่ ดูค่ะ มันไปเก็บเห็ดบ่
ครับ
ไปเก็บเห็ดบ่จ้า
พี่น้อง
ว้าย ว่าคือขายดีแท้ มายาฮัดพี่น่ะ
<laughs>
ค่ะ
มายาฮัดพี่น่ะ
อ่ะบ้านกับยุนี่ใกล้ๆนี่ค่ะ
อยู่ใส่
มารอบบันไฟนี่จ้า
แม่นบ่
ค่ะ เอฟซีค่ะ คนขี่ไปนะมาดิถ้าเสริมน้ำเพิ่นว่าไปเก็บเห็ดบ่ว่าซั่น
ลูก ลูกลูกป้าก็เป็นกระเทย
ค่ะ
มึงอ่ะเป็นกระเทยให้เหมือนเข้าแด้เอาเราไปหาปลาได้เพิ่นก็ไปขายหาหน่อไม้เพิ่นก็แกงไปขาย
อืม
เฮ้
หาขี้เหล็กเพิ่นก็แกงขาย
จ้า
หาดูยูทูบเพิ่นตัวเองล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ขายดีนะ
อยู่บ้านนี่บ่ค่ะ
เออ
อยู่บ้านนี่คือสำเนียงบ่คือได้บ้านนี่ค่ะ
ไอ้คนอยู่จังหวัดกาญมาเอาพวกอยู่นี่
อ๋อเพิ่น
อ๋อ
ดูเธอทุกวัน
ไปหาเห็ดบ่ครับ
นะ
ไอ้กระเทยก็ดูเธอทุกวัน
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
เออเอา ไอ้อะไรงัดเงินในกระปุกมาซื้อทองให้ผัว
โอ
อืม
เอ้ ยก็
เอซีโตยงค่ะ
หาดีแท้ดูทุกทีเลย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยังว่าเอ้าเห็นที่ไหน
อืม
<laughs> เบรกจึกแล้วก็บ่เบาหยังเลยพี่น้อง
เออก็ว่าว่าตัวเล็กมองต้องใช่
กำลังนึกอยู่ค่ะแม่นบ่ค่ะ
ที่พูดก็ยังไม่กล้าพูดนะโอ้
ค่ะ
ยไอ้ต้อมมันอยากเห็นเด้
เอ้ ได้เห็นตัวจริงแล้วแม่นบ่ค่ะมื้อนี้
จริงนะเออกับผู้งามมา
<laughs>
ในในในก็งาม
เพิ่นไปหาเห็ดบ่เหรอ
ไปหาเห็ดหรือไปนาจ้า
ไปหาเห็ดหาหน่อไม้
โอ้ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปหาเห็ดหาหน่อไม้สร้างอาชีพ
หาคือกันล่ะหาเห็ดปวก
ฮะ
นี่ปวกออกแล้วบ่ครับ
เห็ดปวก
ให้ปวกออกบ่จ้า
ยังไม่ออก
เนาะ
ออกอีกสิบประมือนี่ละออก
โอ้
โอ้ยนอนเดี๋ยวไปเล่าให้ต้อมฟังก่อน
มื้อนี้จะไปต้ม
ต้อมมันดูทุกวันทุกวัน
ไปหาเห็ดขมบ่น่ะค่ะ
หาเห็ดขมเมื่อเช้านี้ได้สองร้อยห้าสิบ
คุณน่ะโอ้
เมื่อวานได้เก้าร้อย
โอ้ โหลละเลยจ้า
อ่า ไปเจองูงูจงอางอีกความกูเลย
นั่น
มันโคกน่ะ
โอ้ไปมันโคก
นั่น
อืม
มาละดอนมันโคก
จงอางว่าเอายะขากองนี้ใครก็เบ้อ แวกนะว่าท่าน
อืม
แวกก็นะแวกแล้วพึ่งว่งอยู่โอ้ยตัวครับพี่
อืม
โอ้
ดอนมันโคกนี่ดอนชนไหม
กลัวคนว่าห่วงห่วงเฮ็ดก็เลยเรียกเข้ามาดูกัน
เป็นพ่องู
อันนี้ก็ ก็เอาไฟมาซุ่มมันอยู่หรอก
ต้องระมัดระวังเด้อค่ะ
อ๋ออยู่บ้านเราบ้านไฟนี่เอง
ครับ
จ้า
เห็นออกยูทูบเลยไม่รู้จักว่าอยู่บ้านไหน
ครับ
<laughs> แล้วเราเป็นฝ่ายเห็นพักกะย่างาม
นี่ถามถามนี่สงสัยคุณน้าก็เห็นที่ไหนนะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ดูอยู่ตลอดแหละ
ฟังรู้เรื่องบ่เนี่ยจ้าฟังภาษาอีสานได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
โอ้ยรู้ที่มาอยู่นี่สี่สิบปีแล้ว
โอ้แต่ว่ายังบอกภาษาอีสานบ่ได้
มึงน่ะเฮ็ดให้คือเขาเด้อเฮ็ดเบิ่งอะ ไปเอาหน้าไม้เจอเฮ็ดไปเอาน้ำพริก
จ้าระวังรถเด้อค่ะหลีกรถกัน
อืม
อยู่ดอนใดมันหลายเนาะอันนี้ดอนนี่เอาไปกินซื้อๆดอก
ตอนนี้หลาย อยู่ข้างในก็หลายก็ไปเอาแม่
ย่าน บ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
ฮะ อาที่เราไปนี่
จ้า
เอาก็ได้
บ่จะเอาซ้ำนี่ล่ะค่ะนี่จะไปกินก้อนมื้อหน้าค่อยสิมื้อหน้าค่อยสิมาเอาไหม
ดูดูดูเนาะ
อันนี้เห็นเพิ่นงามหลายค่ะ
ว่าไม่เห็นที่ไหนเนาะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้าฝากกดติดตามให้นำนะค่ะ
โอ้ก็ดูทุกวัน ดูไทย
เพิ่นก็ไทบ้านนี่แหละเด้อค่ะแต่ว่าสำเนียงเพิ่นอันคนกาญจนบุรีเพิ่นมาอยู่นี่สี่สิบปีแล้ว
ไทยไทย ไทยขี้เหล็กก็ ขายดีดีเฮ็ดคมน้อยเดียวเฮ็ดแกงได้ตั้งสี่ห้าร้อย
จ้า
ไอ้ตั้มมึงเอาย่างเข้าได้เด้ แม่ไข่แม่มันว่า
ลูกสาว
เป็นกระเทย
ลูกสาวเพิ่นค่ะ
เดี๋ยวไปหาเห็ดพวกนั้น
ครับ
ก็ยังดีเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้สาวเฉิ่มเป็นตัวอย่าง
ดูเนาะเพิ่นดูเนาะ
ดู
แม่ก็ดูบ่เสาด้วน
เพิ่นก็บอกให้เพิ่นลูกเต้าเพิ่น เฮ็ดคือสาวเฉิ่มเด้อว่าซั่นขอบพระคุณหลายๆค่ะ สู้กันไปเนาะค่ะ สู้กันไปพี่น้อง อืมนี่น้ำเก้าเพิ่นก็ดีแฮง เพิ่นบอกว่ายังไหนหลายหลาย แต่ว่าสเติมก็จะเอาไปกินก็จะเอาอยู่ยานนี่พอดอก เดี๋ยวเบิ่งกัน เก็บมือละไปแล้วคุยกับเพิ่นไปน้ำ อยู่บ่หอดนะเนี่ย
อยู่ไหนครับฝน
งามงาม อืมงามนี่ นั่นล่ะเพิ่นก็สร้างรายได้ได้เมื่อวานนี้ได้เฮาก็ได้เถอะ
เก้าร้อย
ได้เก้าร้อยมื้อนี้ได้ไปแล้วสองร้อยห้าสิบเพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดอันเอิ้นว่า
ไว้แล้วครับ
เฮ็ดไว้นี่รอบแรกเด้อค่ะรอบนี้ เดี๋ยวรอบรอบต่อไปก็สิเพิ่นก็สิได้ขายดีคือเก่าเฮ็ดปัวอีกสิบมื้อซั่นแล้วบ้านน่ะ
เราจดไว้เลย
เนาะเพิ่นจดไว้ดิน่ะ
เพิ่นมาอยู่นี่โดนแล้วเพิ่นก็จดไว้เพิ่นก็
เฮ็ดปัวอีกสิบมื้อพี่น้องอีกสิบมื้อเฮ็ดปัวออกว่าซั่น
ดอนนี่สิออกก่อนหมู่
ไอ้แหลกก็ว่าคือกันถือว่าบ่
อืม
เพราะว่าเราเห็นเห็ดปวกไก่น้อยอ่ะเห็ดปวกไก่น้อยนี่ส่งสัญญาณค่ะโอ้ยอย่าเข้าไปเอานี่นะ เบิ่ง
พี่น้อง
ไปพี่น้องเดี๋ยวหาเลาะไปเก็บเหมือนถามทางค่ะมึงดูงามงามพี่น้อง
ครับ นี่เถอะ
ก้นโคกพันเซฟพี่น้องว่าละตัวว่าละตัว ว่าอีกต้น ว่าละ
เคลียร์ครับมันนี่เคลียร์
แอนเออตื่นขึ้นมากันเคลียร์นะเถอะ นั่นเขาไม่อีกระบอกว่านี่ นี่อย่าง เสื้อติดมือไปพุ่น เห็ดเพิ่งตองตัวนี้โอ้เห็ดเพิ่งเขา ดูพี่น้อง หาเห็ดต้นต้นยางกันค่ะ
อืม
อืม นี่ค่ะ หาตัวนี้ไป
โอ้ดอกใหญ่อ่ะ
โอ้เห็ดกอแดงไงตัวนี้เถอะปุ่นน่ะ น้อง
ครับ
ดูค่ะ
เฮ็ดจังก็เถอะโอ้
เห็ดไข่ไงพี่น้อง โอ้ พอเป็นเคลียร์คักเคลียร์นี่อีหลีพี่น้องครั้งแรกของเสริมค่ะได้เก็บเห็ดไข่อีกแล้วเห็ดไข่อีหลีอีหลอมึงดูเนี่ย
เคลียร์ครับเคลียร์
กำลังออกคักแน่หนาวเถอะมึงดู ทอเม็ดกระดุมอยู่ อืม ดูนี่พี่น้องเห็ดน่ะ นี่น้อยอยู่ค่ะ ว้าเห็ดไข่ออกโอ้ย เฉพาะบนเคลียร์
นี่พี่น้อง
มาพี่น้องเก็บผักติ้วเมื่อน้ำก้นข้าวปุ่นน่ะ อืมผักติ้วปลาด้วยค่ะ โอ้ยมีดมาด้วยเถอะขึ้นเห็นแฮะ โอ้งามนี่ นี่ไม่ใช่สิ่งให้กินกับป้นกับแซ่บค่ะ ผักติ้วมีสองแบบนะค่ะนี่ผักติ้วมอน ผักติ้วไอ้กินได้อันนี้ผักติ้วกินได้ ติ้วมอนใบหนาๆดอก ต้มไส้เห็ดขมก็ดีค่ะ ไส้เห็ดขมกันนั่น โอ้มันพักแล้วนั่นหน่อยเขาเป็น ลงมาก็ได้ กองที่นี่นั่น
เอ้งาม
งามบ่ค่ะ สีแดงแต่ว่าเพิ่นอัน อันนี้มันปิ่นได้เด้อค่ะผักติ้วมอน คล้ายๆว่าเพิ่นยอดใหญ่ล่ะมันก็เป็นสีนี่ ผักติ้วอันนั้นกินบ่ได้ อืมหามนี่ แกง แกงใส่ปลากระเทียมผักติ้ว อืม งามดีป่ะ
ยังไงพี่น้อง
เดี๋ยว ถามมาซ่อมเบิ่งเห็ดพี่น้องสอนค่ะเห็ดไข่น่ะเนาะ คิดว่าเพิ่นได้ไปแล้วเด้อค่ะปลามูลเอเลเนาะเถอะเนาะ
แม่น
หัวตะลูปีนี้พี่น้อง ปีนี้ได้ล่าอีหลีเด้ เห็นกกยางอยู่ใส่นี่บ่ได้ขี่รถไปแวะเลย ออกอีหลี
รู้ จะได้รู้เนาะ
สิได้ลูกปีหน้า เพราะเพิ่นออกแล้วก็ต้องเฝ้ามาก็สิทัน
นี่ผมบอกว่าเขามาเก็บเห็ดนี่แล้วเนาะ
ผมออกเพราะว่าก็สิมามันบ่คาหมู่บ้านนี่นะป้าในหูดำได้เฮ็ดอันเฮ็ดดินเฮ็ดนาแหลหมู่นึง ทั้งหลาย อืม ไปไปต้นนี้
ไปครับ
นี่ต้นนึงอยู่ทางไหนข้างนั้น ดูพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่
ดูบรรยากาศเพิ่นหักไว้ให้เด้เพิ่นก็มาเก็บเอาหลาย อืมโชคดีแท้นี่ เนี่ยเพิ่นหักหรือว่าเพิ่นล้มมาแล้วเพิ่นหักพุ่นน่ะโอ้ยนี่แฮงอ่อน โอ้ ต่อเนาะผักติ้วพี่น้อง ผักติ้วค่ะติ้วสมซุมื้อนี้เพิ่นปลูกได้แน่ อืม
อืมสวน
ดูพี่น้อง น่ะ กำลังแตกค่ะ พี่กันหอมนี่ก็กินกับป่นแล้วล่ะ
เด้
โอ้พอดี
ทำทำ
กับป่นนะกินกับป่น ป่นพี่น้องอ่อนๆน่ะพุ่นน่ะ อืม ยังบ่ออกด้วยค่ะปลานี่ ปลายางคือกัน เอาผักติ้วแล้วค่อยไป เดี๋ยวมาจอบอยู่เรื่อยค่ะ อืมแล้วสิอ้อมไปกินอืม อืมกำลังงาม อืม อ่อนๆตรงนู้นนี่ อ่า นะเอาพี่ไป อืม
ทำตำแต่ลำต้น
อืม อืม น้ำนี่ อืม เนี่ย อ่ะ ยอดกำลังแตกแตกไหมต้นเพิ่นล่มลง อืม อืมนี่ เห็นค่ะ นี่ ต้นขี้หมูดิ เราจะไปยังต้น
อ่าไป เย่เยเดียว
อืม อืม ค่ะ หามนี่ เก็บยอดเป็นเป็นเก็บ ได้มาเป็น โอ้ย เป็นไง ที่มันสิ โอ้ย ปงไหม ต้นเพิ่นหักเนาะเธอเนาะ เนี่ยต้นผักติ้วกินหมดแล้วนี่เธอ ถ้าเอาผักติ้วมาเอาอยู่นี่ก็ต้นใหญ่แล้วเนี่ย อืมเงียบ มีกับฝากน้ำน้องเลยดิเนาะ
ครับพี่น้องออกจากป่า
ค่ะพี่น้องกลับบ้านกันได้ปะเนี่ยค่ะเอาน้องไม้แล้วก็เอาพักเรียบร้อยละพูดนะ ไปเดี๋ยวพาไปสรุปผลงานมื้อนี้ค่ะอยู่บ้านเฮาฮ้อนหลายพี่น้องในป่า
นี่ฮอดบ้านแล้ว
คุณดูพี่น้องงามงาม
ผักกะหญ้า
เป็นงาแล้วค่ะนี่พูดนะได้หลายเติบ
ผักติ้ว
ติ้ว อ่อนซ้อนบ่ค่ะ <laughs> อ่อนซ้อนอย่างตีบักติ้ว อันนี้เห็ดไข่มันก็พี่น้องได้ดอกเดียวกับเห็ดอัน
เชียร์กินมุน
น่ะเห็ดก้นโคกเอาเห็ดก้นโคกดอกนึงเอาถิ่มซ้ำไปนั่นบานเนาะอันนี้เห็ดกอค่ะเห็ดก้นโคกอีกอยู่อันนี้สรุปผลงานเด้อค่ะนี่ผักติ้วผักกระยาเบิ่งหน่อไม้ครับอันนี้ ดูแต่ไม่หัวตะออกเด้อค่ะเพราะว่า ต้องไปเอานอซ้ำนี่เนาะรู้อยู่
อืม เมื่อไหร่เธอมึง
โอ้โหเอาเพียงมาดูเถอะ ยังไม่เสร็จเนี่ย ไปบ้าเบี้ยวไปขายปะเนี่ย จะเป็นสั่งเอา <laughs> เนี่ยฮอนงามๆจะหน่อยเพิ่นไปเลือกเอาค่ะแล้วเสริมมาจะมาฝากน้ำใหม่สม
อืมตื่นนอนงามดิ นอนงามดิคน อืมตื่นนอน
คืออืมดูพี่น้อง พูดนะ นี่ดูหลังสิบ่หมดพลังในจังไหนเนาะค่ะเราเสริมเอาจนฮอดอันสุดหากพูดนะ ดูเนี่ยเดี๋ยวแกขี้ดินออกเด้อค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะบ่เสือว่านอนนั่งดิน มึงดูเนี่ยพูดนะ อืม ดูพี่น้องพูดนะ หามบ่ค่ะ นี่ มันประกาศสื่อดอกเนี่ยเออใช่ไหมมันน้อยใหญ่ นอนหนึ่งเอาเอาสิงมาดูเถอะเอาลองเพิ่งดูเนี่ย แต่สั่งมาดูเถอะว่า โอ้แปดขีด
ห้าสิบบาทแล้วบ่เนี่ย
แปดขีดค่ะนอนนี่นะขนาดหอนออกให้อีกเนี่ยค่ะ มึงดูเนี่ยปุ่นนะ <laughs> นอเดี๋ยวก็ได้หลายละ ดูอ่อนๆ อืม โอ
น้อนนี่
อืม
นี่ครับ
อืมดูพี่น้องงามปะ อืม ซ่อมไปขายอีกคนนี่เนี่ย อืมนอนเนี่ยอ่อนดี นอนนี้อ่อนมากเลยเนี่ย สวย นี่ตัดตรงนี้
นี่นะนอนนี่นะ
นอนนี่ก็เกินคาดเนาะเนี่ยเนาะไปจำเนาะอยู่เห็นจำนี่ที่ไหนพี่น้องเนี่ยเห็นจำนี่แหละคุณนะกูดเอาค่ะที่แรกปาดนี่แล้วเนี่ย
มันอ่อนพอ
ปาดนี้ว่าอ่อนพอก็ยับเข้าไปอีกอืม อืม อืม นี่ อืม อืม นี่แหละค่ะพี่น้องผลงานเมื่อนี้แล้วค่ะก็เหิงกันพาน้องสายไปเบิ้งงานนะ <laughs> เอิญว่าไปเบิ้งงานเนาะค่ะบ้าวเบี้ยวเราไปศึกษางานน้ำมือเนี่ยเพราะว่าไอ้
เรามาคือ
เราจะดูจากวิธีเอาหน่อไม้นางดินหน่อไม้อันนี้ยังสินะค่ะก็เลยเราไปเบิ้งแล้วก็อีกอย่างกับพี่น้องเพิ่นขอมาหลายอยากเห็นนั่น ไอ้การทำงานเบื้องหลังของเสริมแล้วกันในหูดำเนาะค่ะเป็นยังไงมุนั่นล่ะพี่น้องลมลุกคุกคานก็จะได้ออกมาเป็นคลิปนึงเนาะค่ะก็จะประมาณให้เบ้าเบี้ยวเพิ่นท้ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนั่นล่ะพี่น้องอยากเบื้องเบื้องหลังไปเบื้องช่องไอ้ชมชมคลิปอยู่ช่องไอ้ บ้าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเด้อพี่น้อง นั่นล่ะค่ะจะได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของเสริมแล้วกันในหูดำว่าถูกทรมานสักใดเดี๋ยวพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็มีความสุขเด้อค่ะไปน้ำกันเฮ็ดน้ำกันแล้วก็ไอ้ ไอ้ได้หาได้มวนเมื่อยยุทธบาก็มีความสุขค่ะนี่ล่ะน้องใหม่เฮาเสริมก็สิซ้อมแบบนี้กันค่ะถ้าไม่ต้องไปขายก็จะให้บ้าวเบี้ยวเพิ่นไปเลาะเนาะค่ะมือเนี่ยก็ลองเบิ่งว่าพี่น้องเพิ่นจะกล้าซื้อบ่เพราะว่ามันน้อยใหญ่บ่แม่นหยังดอกค่ะเพราะบางคนเพิ่นก็บ่มักน้อยใหญ่หลายเพิ่นก็ไอ้สั่งน้อเดียวก็จังซี่ล่ะเนี่ยโลนึงก็สิเอา นี่พี่น้อง
เนี่ย
เนี่ยเอาแถมมาอีกโลนึง ปึ๊บ
โลครึ่ง
ปวดโลครึ่งค่ะสามนอนะพี่น้อง <laughs> เจ้าในกับฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเสริมรักกันในหูดำรวมถึงช่องน้องน้ำเด้อค่ะบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ